พาราโซแมคคิอาโต้มีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากินเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเรากรองน้ำกาแฟสดออกมาให้ได้สองออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงเพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำเชื่อมคาราเมลหรือว่าไซรัปคาราเมลนะครับ ไซรัปคาราเมลนี้เราใส่ไป สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปในแก้วกาแฟของเราเลยครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราก็ใส่ไป สิบห้ามิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานหรือว่าน้ำเชื่อมกลิ่นคาราเมลนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราก็ใส่ไป สามสิบมิลลิลิตร นะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ ห้า ออนซ์นะครับ เมนูนี้นะครับ วันนี้เราใช้แก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูคาราเมลแมคคิอาโต้ปั่นนะครับ หลังจากนั้นเรามาเตรียมปั่นเลยนะครับ เราเตรียมโถปั่นมานะครับ แล้วก็ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วแล้วเทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำกาแฟที่เราปรุงนะครับ เทลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ เทลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งนะครับ เราใส่ไปสามช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมและความมันให้เครื่องดื่มของเรานะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ อันนี้คือเมนูคาราเมลแมคคิอาโต้ปั่นนะครับ หรือว่าเมนูคาราเมลนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ ปั่นให้ละเอียดและปั่นให้สมูทตี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ระหว่างรอปั่นเราก็มาตกแต่งแก้วนะครับ ราดด้วยท็อปปิ้งคาราเมลนะครับ ราดข้างแก้วให้ฉ่ำๆเลยนะครับ แล้วก็โรยด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งนะครับ โรยข้างแก้วนะครับ ตกแต่งให้น่ากินและให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน ปั่นไปเรื่อยนะครับ ปั่นให้ละเอียดปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ กับเมนูคาราเมลแมคคิอาโต้ปั่นนะครับ อันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเริ่มเทเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน เทลงไปเลยนะครับ อืม เห็นไหมครับ สีสวยหอมๆเลยครับ หอมกาแฟสดหอมคาราเมลมากๆเลยครับ เมนูนี้ นุ่มละมุนมากๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นก็มา top ด้วยวิปปิ้งครีมนะครับ top แบบเน้นๆเลยนะครับทุกคน กดลงไปเลยนะครับ ว้าว น่ากินมากๆ ฉ่ำๆเลยครับ หอมๆเลยครับ ละมุนมากๆเลยครับ เมนูนี้ อืม แล้วก็โรยด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์นะครับ โรยข้างบนอีกทีนึงนะครับ top ให้ฉ่ำๆเลยนะครับ โรยลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ top คาราเมล ท็อปปิ้งคาราเมลอีกทีนึงนะครับ น่ากินมากๆ หอมๆเลยครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำกาแฟที่เหลือก้นแก้วนะครับ ทุกคน ราดลงไปให้ฉ่ำๆเลยนะครับ ว้าว น่ากินมากๆเลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูคาราเมลแมคคิอาโต้ปั่นนะครับ